ครับขอต้อนรับน้องเมญ่านนทวันทองเหลงนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวยืนอยู่กับเบนซ์ตรงนั้นนะครับกลับมาถึงเมื่อเช้านี่เอง
สวัสดีค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แสดงความเสียใจที่ไม่ได้เข้ารอบ3คนสุดท้าย Miss World
ค่ะ
2014 แต่แสดงความยินดีกับรางวัล People Choice
ใช
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
่
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
ก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากเลยค่ะ ตอนที่มีทีมงานเขามาบอกว่าเราได้ People Choice เนี่ยเราก็น้ำตาไหลเลย
อืม อ๋
น้ำตาไหล
ใช่
อ
พี่นี่น้ำตาลื้นเหมือนกัน
ค่ะ <laughs>
คือตอนแรกพูดกันตรงๆนะ
ค่ะ
เมญ่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ใช่ค่ะไปอยู่ข้างหลังค่ะ
ตั้งแต่เข้ารอบ20กว่าคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
25คนหรือยังไง
25 คนแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนชุดค่ะ
25
จริงๆ จะต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีดำ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ติดรอบไม่25 คน
อ่า
แต่ตอนนั้นคือหนูโดนดึงตัวแล้วไปยืนอยู่ข้างหลังแล้ว
ให้เตรียมตัวละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็พอจะรู้ไปไหนหรือเขาบอกไหม
เพิ่งมารู้ตอนนั้นนะคะตอนประกาศเสร็จ
รู้ตอนประกวดประกาศ
อ๋อเพิ่งรู้เลย
ใช่ค่ะ
คือเมญ่าไม่ได้เข้า25คนสุดท้าย
ใช่ค่ะ
มันเหมือนจบแล้วนะ
ใช
ใช่ตอนนั้นเรา
ตอนนั้น
่
คิดว่า ก็คงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ ยังมีรางวัล People Choice เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้สามารถเข้า10 คนสุดท้ายได้
อืม
พอเขาประกาศ10คนสุดท้ายปุ๊บ คือผมดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผมก็นึกว่ามันจบแล้วเพราะมันคือ10คนสุดท้าย
ใช่ค่ะ
อืมใช
ไม่มีเม่ญ่า แต่จู่ๆก็มีรางวัลเดียวคือ People Choice
ใช่
คือเป็นรางวัลจากการโหวต
ใช่ ค่ะ
แล้วประกาศชื่อออกมาฟังอีกทีไหม
ได้
ยังขนลุกอยู่เลย ตอนที่ประกาศว่า Thailand
โอ้ยสวยมาก
อันนี้ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ประกาศอยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงตอนนั้นพอประกาศปุ๊บนี่แหละฮะ นาทีนี้แหละใช่ไหม
เพื่อนร้องไห้เลยค่ะ เพื่อนที่ยืนอยู่ร้องไห้เลยเขาดีใจ
อ๋อ
เธอมาจากข้างหลังเลยฮะ
สวยมาก
น้ำตาไหลตอนนั้น
ไหลอยู่ข้างหลังค่ะไม่กล้าไหลข้างนอกกลัวเดี๋ยวไม่สวย
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นความรู้สึกก็เป็นคนที่11
<laughs> ดีใจใช่ค่ะ
เป็นยังไง
ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่า มาถึงตรงนี้ได้เพราะพลังชาวไทยที่ร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันโหวตแล้วก็จนทำให้มีไทยแลนด์อยู่ใน10
จริง
คนสุดท้าย
เมญ่ารู้ไหมมันโหวตยากมากเลยนะ
รู้ค่ะ
ใช่มันต้องเข้าแอปต้องไลฟ์จริงใช่อะ
แอปต้องเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ทุกคนช่วยกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ บางคนที่ไม่เคยโหวตให้ใครมาก่อนก็มาโหวตให้เราครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่อย่างที่ผมอนุมานเมื่อวันก่อน เมญ่าคือมิสเวิลด์ของคนไทย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าคนไทยเราร่วมใจกันไปโหวตไม่แต่เฉพาะในเมืองไทยผมก็จะว่าทั่วโลกคนไทยที่อ่ยู่ที่ไหน
ใช่ ใช
โหวตผ่านแอปของมิสเวิลด์
ใช่ค่ะ
ใช่
อยากจะพูดอะไรกับท่านเหล่านี้ไหมเชิญนะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เลือกมายาให้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศที่ร่วมใจกันโหวตแล้วก็บอกต่อให้ช่วยกันโหวตให้คนไทยด้วยกัน
อืม
รางวัลนี้ต้องขอยกให้คนไทยทุกคนค่ะ ที่ช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้คนไทยมีพื้นที่ยืนในรอบ10 คนสุดท้ายค่ะ
โหสุดยอดนะต้องพูด อย่างนี้ใช่
People Choice
ใช่ค่ะ
ค่ะภูมิใจนะเพราะว่านี้นี่คน
ภูมิใจมากค่ะ
คนทั่วไปหรือว่าประชาชนเป็นคนเลือกเราโดยที่ไม่ผ่านคณะกรรมการนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องพูดอย่างนี้
แต่แน่นอนในเวลาต่อมาก็ไม่ได้เข้ารอบต่อไป
ค่ะ
รู้สึกยังไง
ตอนนั้นไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่าที่ทำหน้าที่ทุกวันที่มีactivity ทุกวันเนี่ยก็คือทำเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าคนไทยสามารถรับรู้ได้ว่าเมญ่าทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นรอบ Dance of the World ที่เราได้ มีภาพออกไปว่าเรารำมโนรา
อืม แล้วเต็งก็ได้ร้องเพลงหนึ่งในสี่ที่เป็นร้องเพลงธีมด้วย
ได้ค่ะใช่ค่ะ โดนเลือกใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันค่ะ
สวยมาก
นั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ
แม่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ ก็ถือเป็นรางวัลแล้ว
ใช่
สำหรับ People Choice นะฮะ
ดีใจมาก นะคะใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโหวตกันมโหฬารมากเดี๋ยวได้ตัวเลขแล้วจะเอามาบอกกับท่านผู้ชมต่อไป
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมมีนัดกับเมญ่านะท่านผู้ชมแอบบอกท่านผู้ชม
นัดที่ไหนคะ
แล้วทำไมต้องบอก
เอาก็หนูอยากรู้ <laughs> นัดกันสองคนได้ไงอ่ะ
นัดกันสองคน
ที่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยบอกหน่อยสิบอกหน่อยสิเผื่อคุณผู้ชมเขาจะด
มีนัดกันสองคนมีนัดกันสองคนไม่เป็นไรฮะ ไมู่เป็นไรแต่ว่าวันนี้เราคุยกันช่วงสั้นๆเพราะน้องเมญ่าเพิ่งกลับมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะแต่ว่านี่เป็นรางวัลสำคัญ
ค่ะ
และอยากจะบอกอยากจะขอฟังเนื้อเสียงสดๆพอจะมีเสียงไหม
ก็มีอยู่บ้างค่ะ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เช้ามากเลยพี่ยุทธ
เพลงอะไรดีคะ
อะไรก็ได้แล้วแต่จะคิด
Remember those walls I built were every day tumbling down and daddy and they put up a fight and daddy and they make a sound.
อ๋อ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะเป็นยังไง นี่ขนาดลงเครื่องบินมา
เขานะแบบนี่ลงยังไม่ได้พักเลยนะพี่ยุทธ
เอามาด่าพี่ทำไมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ ไม่
<laughs>
นี่ว่าบอกว่าเขาลงเครื่องมา6 โมงมาถึงปุ๊บเขามานี่เลยไง
ก็ถูกต้อง
อยากมาหาแฟนๆช่องสามก่อน
เพราะจากนี้ไปจะมีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขอต้อนรับกลับมา
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
และเดี๋ยวเรามีนัดคุยรายละเอียดกันต่อไปถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดไปอยู่ที่นั่น20
ได้เลยค่ะ
กว่าวัน
ค่ะ
ใช่
ประทับใจใช่ไหม
แน่นอนค่ะ ก่อนกลับมาก็มีร้องไห้กันด้วย เพราะว่าต้องจากเพื่อนใช่ผูกพันกันค่ะเจอกันทุกวัน
ก็ผูกพันนะ อืม
แต่เมญ่าสง่าเหลือเกินวันที่ไปอยู่บน11 คนสุดท้าย ยืนอย่างมั่นใจตอนนั้น เป็นคนที่11อ่ะ นะฮะอ่ะ
ใช่เป็นคนที่11
เดี๋ยวคุยกับเมญ่าต่อไปนะครับพักกันตรงนี้ครับช่วงหน้ากลับมาครอบครัวบันเทิงครับ
ค่ะ